ราศีเมษ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคม คำพยากรณ์นี้เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีเมษเท่านั้นนะคะ ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีเมษเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าอยู่ในจุดที่กำลังจะพุ่งทะยานนะคะ ขึ้นไปแบบไม่อยู่กันแล้วนะคะ เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ จะโคจรได้มาตรฐานที่เป็นมหาอุด อุดก็คือความสูงส่ง คือความยิ่งใหญ่ ส่งผลดีในเรื่องของงาน ในเรื่องของกิจการต่างๆนะคะ มีความก้าวหน้า มีความรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก แต่เอาละค่ะ ในช่วงก่อนวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ ก็ถือว่าดวงคุณก็ยังดี ดวงคุณยังเฮงมากกว่าราศีอื่นอยู่ดีนะคะ เพราะว่าดาวอังคารที่ไปอยู่ในราศีธนู เขาโคจรมีมาตรฐานที่เป็นอุจจาวิราชดังนั้นนะคะ ก็จะเป็นจังหวะเวลาที่ทำอะไรก็ง่าย ทำอะไรก็สำเร็จ เรียกว่าชีวิตอยู่ในจุดที่มีความเจริญรุ่งเรือง เพราะว่าดวงดาวนอกจากจะได้มาตรฐานที่ดีแล้ว ก็ยังโคจรอยู่ในสุภะด้วย สุภะก็เป็นภพที่เกี่ยวกับความสุข ความเจริญ ความรุ่งเรือง ดังนั้นแปลว่าชีวิตของคุณนะคะ จะมีข่าวดีเข้ามา ทำอะไรก็สำเร็จโดยเฉพาะในเรื่องของชื่อเสียง ตำแหน่งต่างๆนะคะ เพื่อนพี่น้อง ช่วงนี้สังคมก็ดีกับคุณนะคะ และก็ยังโดดเด่นในเรื่องของการที่จะมีผู้ใหญ่เจ้านายคอยช่วยเหลือ อุปถัมภ์ มีคนคอยช่วยสนับสนุนคุณนะคะ ที่สำคัญดาวประจำตัวของคุณจะโคจรร่วมกับดาวคู่สมพล นั่นก็คือดาวศุกร์หลังวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินของคุณเขาจะไม่เดินเสียไม่ถอยหลังแล้วนะคะ และก็ยังมีมาตรฐานที่เป็นมหาจักรด้วย ดังนั้นนะคะ เงินก้อนใหญ่อยู่ใกล้ตัวคุณนะคะ ชาวราศีเมษ นอกจากชีวิตจะมีความสมหวังแล้ว เดือนกุมภาพันธ์การงานก็ยังมีความก้าวหน้า การเงินก็จะงอกเงยหาเงินหาทองได้ง่ายกว่าที่เคยพระเกศนะคะ ตอนนี้ก็ยังโคจรให้คุณให้ผลอยู่ในเรือนการเงินของคุณไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ดวงดาวจะเข้าไปกระตุ้นดาวโชคลาภของคุณ ทำให้เกิดโอกาสในการที่จะได้รับทรัพย์รับโชคใหญ่ บุญที่เคยทำจะหนุนนำให้สำเร็จนะคะ และก็ดาวพฤหัสที่โคจรเป็น สิบเอ็ด แก่ลัคนา ชี้ชัดได้เลยว่าดวงของคุณโดดเด่นมากในเรื่องของโชคลาภ ทรัพย์สินรายได้ การค้าการขายจะมีกำไรทำอะไรก็สำเร็จ การงานก้าวหน้านะคะ ได้คนเกื้อกูลสนับสนุน และดาวเสาร์นะคะที่เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนกัมมะ เรียกว่าอะไรที่ทำอยู่ก็จะมีความมั่นคงเป็นอย่างมาก ดวงชะตาถือว่าอยู่ในจุดที่กำลังพุ่งทะยานขึ้นฟ้าแล้วนะคะ โชคก็มีเงินก็มารวยทรัพย์รับโชคใหญ่กันเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษ ด้านการงานนะคะ ก่อนวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ คุณจะมีดาวอาทิตย์ไปโคจรไปสถิตอยู่ในเรือนการงาน ตรงนี้ก็ถือว่าส่งผลดีในเรื่องของการที่คุณจะได้เริ่มต้นลงมือทำอะไรใหม่ๆ หลายคนจะได้โปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามานะคะ หรืออาจจะได้ขยับขยายในเรื่องของกิจการร้านค้า บางครั้งบางคราว หมายถึงคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางเข้ามามากขึ้น หลายคนก็อาจจะมีความร้อนใจเกี่ยวกับงานเข้ามาอยู่บ้าง แล้วก็ช่วงหลังวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นะคะ ดาวพุธจะย้ายเข้ามา ดังนั้นก็ต้องระวังการที่จะมีศัตรูในที่ทำงาน เกิดปัญหามีอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญา คนค้าขายคนทำธุรกิจก็อาจจะมีคู่แข่งเข้ามาปั่นป่วนกวนใจนะคะ ยังไงก็ตามคุณมีดาวเสาร์ที่โคจรเข้มแข็งอยู่ ก็จะส่งผลให้งานของคุณยังมีความมั่นคง เดี๋ยวศัตรูก็จะแพ้ภัยไปเองนะคะ สำหรับใครที่สมัครงานอยู่ในช่วงนี้ยังถือว่ามีเกณฑ์จะได้งานที่ถูกใจ คนทำธุรกิจก็จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการเปิดกิจการ เหมาะกับการเริ่มต้นลงมือทำอะไรใหม่ๆนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ทำอะไรก็ง่ายก็สำเร็จแต่ว่าในช่วงปลายเดือนนะคะ อาจจะมีดาว ห้าถึงหก ดวง เข้ามาโคจรอยู่ในเรือนการงานของคุณ ดังนั้นชีวิตโดยรวมช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ก็เรียกว่าคุณก็จะทุ่มเวลาทั้งหมดให้กับหน้าที่การงานก็ได้นะคะ และดาวประจำตัวของคุณเมื่อไปอยู่ในเรือนการงาน จะทำให้คุณขยันเป็นพิเศษ และคุณก็จะได้ผลสำเร็จได้ผลตอบแทนกลับมาอย่างน่าประหลาดใจนะคะ ส่วนด้านการเงินและโชคลาภ การเงินของชาวราศีเมษต้องบอกเลยว่าเริ่มกลับมาฟื้นตัว แล้วก็อยู่ในทิศทางที่ดีอีกครั้ง เพราะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ดาวการเงินของคุณจะไม่ถอยหลังแล้วนะคะ ดังนั้นถ้าใครที่อยากยื่นกู้ อยากจะขอสินเชื่อเครดิตต่างๆ เดือนนี้คุณมีเกณฑ์สมหวังนะคะ และดาวการเงินที่โคจรเป็นมหาจักร อาจจะหนักอาจจะเหนื่อยแต่ก็รวยมากๆด้วยนะคะ เอาละค่ะ หลังวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ดาวศุกร์จะย้ายไปเป็นเทวีโชคอยู่ในราศีมังกร ดังนั้นนะคะ เงินส่วนหนึ่งก็จะได้มาจากหน้าที่การงาน แต่ดาวศุกร์เมื่อไปโคจรอยู่ในราศีธาตุดิน ก็จะได้รับกระแสพลังงานจากดาวราหู ดาวเจ้าเรือนลาภะที่ตีโกนถึงกันอยู่นะคะ เงินทองโชคลาภจะหลั่งไหลเข้ามา จะเป็นช่วงเวลาที่คุณเด่นทั้งเงินเด่นทั้งโชคลาภเลยนะคะ จะเป็นจังหวะที่หาเงินได้เยอะ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่หรือว่าอาจจะมีรายได้หลายทางเข้ามา มีโอกาสที่จะได้เงินแบบไม่คาดฝันเข้ามาด้วย เรียกว่าจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงิน เป็นจังหวะที่คุณจะได้รับทรัพย์รับโชคใหญ่ ได้เงินก้อนโตในช่วงประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ส่วนด้านความรักของชาวลัคนาราศีเมษ นอกจากเรื่องการเงินจะดีแล้วนะคะ ในเรื่องของความรักก็ดีไม่แพ้กัน เป็นช่วงเวลาที่ความรักจะกลับมาสดใสแล้วนะคะ ทั้งคนโสดแล้วก็คนไม่โสด เพราะว่าดาวศุกร์ไม่เดินเสียแล้วนะคะ ดังนั้นช่วงเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม เป็นที่รักใคร่เอ็นดูกับคนทั่วไป จะมีข่าวดีเกี่ยวกับความรักเข้ามานะคะ หลายคนมีโอกาสที่จะได้พบรักแบบกระทันหันนะคะ ก่อนวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ คนโสดมีโอกาสเจอคนที่ถูกใจจากทางไกลหรือว่าจากออนไลน์ก็ได้ แต่ว่าในช่วงปลายเดือนบางคนก็จะมีคนในที่ทำงานมาแอบรักแอบชอบคุณนะคะ ส่วนคนมีแฟนมีคู่มีครอบครัวแล้ว ความรักความสัมพันธ์อยู่ในจุดที่ดีมากๆเลย คนรักก็จะคอยช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องที่ร้องขอนะคะ แล้วก็บางคนก็มีโอกาสจะได้รับเซอร์ไพรส์ในช่วงวันวาเลนไทน์นี้ด้วยนะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟัง ยังไงก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ